โตเกียวเนยนมกรอบๆสูตรนี้กรอบอร่อยทำง่ายใช้วัตถุดิบในการทำน้อยมากๆเลยมาพร้อมกับเคล็ดลับทำยังไงให้กรอบนานหลายวันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเก็บไว้ทานนานๆหลายวันนะไปทำกันค่ะสูตรนี้ทำง่ายแล้วอร่อยตะโกนเลยค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ 130 กรัม แป้งข้าวเจ้า 70 กรัม น้ำตาลทราย 70 กรัม เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่ 1 ฟองเป็นเบอร์ 3 กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสดจืด 225 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะพักแป้งไว้ในหรือนอกตู้เย็นก็ได้นะคะ 30 นาทีค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วไปตั้งเตากันค่ะเบลใช้กระทะกลมแบนแบบนี้นะคะใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะยิ่งไฟอ่อนยิ่งกรอบนานนะวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะก็จะมีเนยเค็มค่ะแล้วก็นมข้นหวานนะคะทั้งสองอย่างนี้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะพอกระทะของเราร้อนจัดๆแล้วนะคะก็ใส่แป้งลงไปวนได้เลยวนให้ได้บางมากที่สุดเท่าที่เราจะวนได้เลยนะคะยิ่งวนได้บางมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งกรอบนานค่ะพอเขาขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะก็ทาเนยลงไปได้เลยค่ะทาฉ่ำๆเยอะๆได้เลยนะคะทาเนยเสร็จแล้วก็ราดด้วยนมข้นหวานค่ะปริมาณตามชอบแล้วก็ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะแล้วก็จับม้วนได้เลยค่ะเพื่อนจะม้วนแบบไหนก็ได้นะคะเอาที่ตัวเองถนัดเลยค่ะเดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งแผ่นวนให้ได้บางมากที่สุดเลยนะคะหลังจากนั้นปิดฝาหม้อไว้ค่ะแป้งของเราขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วก็ทาเนยได้เลยนะคะทาฉ่ำๆยิ่งอร่อยค่ะแล้วก็ราดด้วยนมข้นหวานแล้วก็ทาให้ทั่วๆแผ่นเลยนะคะเสร็จแล้วก็จับม้วนจับพับได้ตามถนัดเลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานเลยนะคะทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขากรอบอร่อยอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดใครอยากเก็บไว้ทานนานๆหลายๆวันนะคะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะหม้ออบลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเตาอบนะคะใช้ได้หมดเลยนะนำขนมเข้าไปอบนะคะด้วยไฟ 120 องศาค่ะ 10 นาทีหม้อทอดเตาอบหม้ออบน้ำร้อนของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันสังเกตดูขนมของเราด้วยนะคะสำหรับวิธีเก็บค่ะพักไว้ให้เย็นเก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทอยู่ได้นานหลายวันเลยค่ะถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะมีคำถามคอมเมนต์ไว้